สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะมีท่านใดนะคะได้ดูซีรีส์แนวครอบครัวนะคะ feel good แบบนี้บ้างค่ะเรื่องวันธรรมดาที่มีเธอนะคะดูกันได้ที่ VTV Thailand นะคะเพื่อนๆเรื่องนี้นะคะเรื่อยๆมาเรียงๆยิ่งดูยิ่งติดค่ะเพราะว่ามันมีความกลมกล่อมนะคะกับความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะโดยเฉพาะระหว่างนะคะคุณแม่สามีแล้วก็ลูกสะใภ้แล้วก็เหล่าบรรดาตัวละครชายในเรื่องนะคะหวานขอเรียกรวมๆว่าสังคมนะคะของบรรดาลูกเขยนั่นเองค่ะ <laughs> ซึ่งเรื่องนี้นะคะถ้ามีเวลาก็ลองเจียดเวลามาดูบ้างนะคะห่างออกมาจากจีนคอสตูมโบราณมาดูแบบจีนปัจจุบันบ้างค่ะก็จะใกล้ตัวมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับประเด็นแรกนะคะหวานจะเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆก่อนละกันนะคะท่านใดที่ สามารถจะจัดสรรเวลาดูได้เนี่ยก็สามารถจะดูได้ตามหลังมานะคะฟังหวานไปก่อนค่ะมาเริ่มต้นที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณแม่สามีกับลูกสะใภ้สไตล์จีนกันบ้างนะคะก็มีทั้งบางครั้งก็รักกันสุดๆและบางครั้งก็เป็นแบบลิ้นกับฟันนะคะเพราะอยู่ใกล้กันนั่นเองค่ะก็จะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างเล็กน้อยนะคะเรื่องนี้ไม่มีอะไรที่เป็นดราม่าที่ใหญ่โตนะคะเพื่อนๆดูกันได้เหมือนกับชีวิตคนปกติเลยค่ะพระเอกนะคะจูจินเฉาค่ะแล้วก็กู้โมลี่นะคะนางเอกก็คือคุณถงเย่าส่วนพระเอกคือคุณเฉินเซียวนั่นเองนะคะก็เรียกได้ว่าแต่งงานกันตั้งแต่เริ่มต้นเรื่องนะคะแล้วก็ครอบครัวนี้ก็คือคนที่แวดล้อมพวกเขาอยู่นะคะก็คือเหล่าบรรดาสมาชิกนะคะในครอบครัวทั้งที่เหมือนกับว่า บางครั้งแล้วนะคะก็ถูกตัดขาดไปแล้วบางครั้งแล้วก็โอ้โหพอมาเจอกันก็มีความยุ่งเหยิงอยู่ตลอดเวลานะคะความสัมพันธ์นะคะแม่สามีกับลูกสะใภ้ชาวจีนนะคะอย่างจางซานย่านะคะก็ได้รับผลกระทบมาจากเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ความคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตด้วยการประหยัดประหยัดค่ะประหยัดเงินนะคะ <laughs> แล้วก็จดนะคะแล้วก็คิดนะคะก่อนที่จะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ออกไปค่ะนี่เนื่องจากได้รับผลกระทบนะคะจากเรื่องเศรษฐกิจการงานค่ะดังนั้นแล้วก็เลยคุ้นเคยนะคะกับการบ่นค่ะบ่นแล้วก็เทศนาเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเธอเองนั้นไม่ชอบนะคะณจุดนี้ก็เลยได้รับอิทธิพลมาจากภรรยานะคะของจูตาลี่ด้วยค่ะซึ่งรับบทโดยนะคะคุณเจ้าจินนะคะก็คือได้รับผลมาจากผู้เป็นสามีด้วยนะคะ ภรรยาได้รับผลมาจากผู้เป็นสามีด้วยนะคะดังนั้นแล้วก็เลยบ่นมากเป็นพิเศษค่ะทีนี้ค่ะนางเอกของพวกเรานั้นนะคะเป็นสะใภ้ที่มาจากตระกูลร่ำรวยนะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากคุณพ่อคุณแม่นะคะที่ตามใจแล้วก็รักกู้โมลี่นางเอกของพวกเรามากๆเลยนะคะดังนั้นแล้วนะคะรายได้ก็เลยดีแล้วก็ คือ support ลูกมาอย่างดีนะคะ ทีนี้พอมาเป็นสะใภ้นะคะ มาอยู่กับทางด้านของจางซันหยานะคะผู้เป็นคุณแม่สามีที่โคตรจะประหยัดแล้วก็บ่นเก่งในเรื่องของการใช้เงินนะคะ ก็เลยทำให้ต้องมีการปรับจูนกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนคุณแม่ของนางเอกนะคะคุณนางเอกเนี่ยชื่อกู้โมลี่ ส่วนคุณแม่ชื่อว่าอูอี้หลันค่ะ ก็เป็นผู้ที่มีคุณภาพชีวิตที่อยู่ในระดับสูงนะคะ ดังนั้นแล้วก็จึงไม่มายเท่าไหร่กับการที่จะต้องใช้จ่ายเงินนะคะ โดยเฉพาะการให้เงินมากับลูกเนี่ยก็ให้อย่างมีน้ำใจแล้วก็ไม่เคยตระหนี่ถี่เหนียวเลยค่ะ ซึ่งณจุดนี้นะคะ ความแตกต่างของคุณแม่สามีกับคุณแม่ของสะใภ้นะคะ <laughs> เรียกได้ว่ามีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ เนื่องจากบุคลิกแล้วก็คือบุคลิกโดยกำเนิดของพวกเขาแล้วก็แนวคิดเกี่ยวกับการบริโภคสินค้าสิ่งของอาหารอะไรแบบนี้คนหนึ่งก็คือเลือกที่ดีที่สุด คนหนึ่งก็คือเลือกที่คุณภาพปานกลางแล้วก็ประหยัดเงินที่สุดนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะในช่วงแรกๆแน่นอนว่าลูกสะใภ้นะคะกับคุณแม่สามีก็ต้องมีปัญหากันเล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินเนี่ยแหละค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ กู้โมลี่แล้วก็จูจินเฉานะคะสองภรรยาสามีนี่ก็คือเพลิดเพลินไปกับการใช้ชีวิตด้วยความรักของคนสองคนนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะทางด้านลูกสะใภ้อะค่ะก็ไม่กล้าที่จะบอกคุณแม่ว่าคุณแม่ไม่ต้องประหยัดมากขนาดนั้น <laughs> ก็ไม่กล้าที่จะบอกไม่กล้าจะบอกเรื่องราวของการแบบใช้เงินแบบใช้ไปเถอะแม่อะไรเงี้ยกันนะคะ กับทางคุณแม่ของสามีนะคะ ก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวที่น่ารักน่ารักของลูกสะใภ้ที่รวยกว่านั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวในที่สุดแล้วพวกเขาก็จูนกันได้นะคะ คือคุณแม่ของสามีนี่ก็ไม่เคยที่จะมีกระเป๋าแบรนด์เนมมาก่อนเลยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเดี๋ยวต่อมา คุณแม่ก็มีค่ะก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆ ตอนแรกโกรธมากโกรธมากที่เห็นลูกสะใภ้นั้นใช้แบบกระเป๋าที่มีราคาแพงนะคะ แต่เดี๋ยวต่อมาก็จะคุ้นชินค่ะ ก็คือมีการปรับจูนกันเนาะแล้วก็คิดถึงความเป็นจริงว่าโอเครายได้ของรุ่นลูกๆอ่ะเขาเยอะกว่ารายได้ของในรุ่นของคุณแม่กับคุณพ่อที่เคยทำมาแล้วนะคะ แล้วก็เวลาที่จางซันหยานะคะ ซึ่งเป็นคุณแม่สามีเนี่ยแบบมีความหงุดหงิดแล้วก็อยากจะทะเลาะเอาชนะกับลูกสะใภ้อะไรแบบนี้ซึ่งวิธีการในเรื่องนะคะ มันจะเป็นอะไรที่น่ารักมากๆ เพราะว่าคุณแม่สามีท่านนี้นะคะ ไม่เคยเอาชนะลูกสะใภ้ได้เลยด้วยการทะเลาะวิวาทค่ะเพื่อนๆ เพราะว่านะคะการทะเลาะวิวาทนั้นนะคะ เป็นเรื่องราวที่สร้างเสียงดัง แล้วก็ยังไงยังไงไอ้เงินที่ใช้ไปมันก็เป็นเงินของลูกสะใภ้ค่ะ มันก็ไม่ได้เป็นเงิน <laughs> มันก็ไม่ได้เป็นเงินของฝ่ายครอบครัวฝ่ายชายด้วยนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็ต้องจูนให้เข้ากันให้ดีนั่นเองค่ะ ในตอนนี้เรื่องดำเนินมาจนถึงแบบใกล้ๆแบบเพิ่ง มาใกล้ๆกลางเรื่องนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณแม่สามีแล้วก็ลูกสะใภ้นะคะกำลังปรับจูนกันบางอย่างแตกต่างกันก็คือเรื่องการใช้เงินแต่ว่าบางอย่างนะคะเหมือนกันค่ะก็คือสิ่งที่เหมือนกันก็คือพวกเขาจะเริ่มต้นด้วยคำพูดคำจาที่ฟังดูแล้วมันแข็งกร้าวนะคะเหมือนกับว่าต่างคนก็ไม่ยอมกันค่ะแต่ว่าทั้งคู่นี่เป็นผู้หญิงที่จิตใจอ่อนโยนทั้งคู่เลยนะคะโดยเฉพาะคุณแม่สามีเนี่ยแหละค่ะเธอก็อ่อนโยนต่อลูกสะใภ้โดยที่เธอนั้นก็ไม่รู้ตัวเช่นเดียวกันนะคะ แล้วนอกจากนี้แล้วนะคะเธอยังปลื้มลูกสะใภ้อีกต่างหากค่ะว่าลูกสะใภ้เป็นแบบคนเก่งทำงานก็เก่งอะไรแบบนี้นะคะส่วนลูกสะใภ้เองนะคะก็รู้อยู่ในใจของเธอแล้วก็แบบเห็นถึงความรักนะคะของคุณแม่สามีคือจางซันหยาเนี่ยที่แบบมีความทุ่มเทแล้วก็แบบจัดการทุกอย่างในครอบครัวนะคะของตัวเองเลี้ยงดูพระเอกมาอย่างแบบอดมื้อแบบไม่ได้อดมื้อกินมื้อแต่ว่าประหยัดนะประหยัดเพื่อให้ลูกแบบได้เรียนหนังสืออะไรแบบนี้นะคะก็เห็นถึงความทุ่มเทของคุณแม่สามีเช่นเดียวกันค่ะดังนั้นนะคะทั้งคู่เนี่ยก็เป็นผู้หญิง ในครอบครัวนะคะที่ต้องแบบตรวจสอบแล้วก็รักษาสมดุลระหว่างซึ่งกันและกันแล้วก็ความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคุณแม่สามีแล้วก็ลูกสะใภ้ตามแบบฉบับของจีนเลยค่ะเพราะว่าพวกเขาอยู่ปกติแล้วอยู่ใกล้กันหรือไม่ก็อยู่ด้วยกันเลยนะคะบ้านเดียวกันประมาณนี้นะคะมาถึงความสัมพันธ์นะคะของพ่อลูกนะคะแบบจีนคลาสสิกกันบ้างค่ะเป็นอย่างไรเอ่ยนะคะก็ต้องยกตัวอย่างของคน ตัวละครที่ชื่อว่าจูต้าหลี่นะคะเป็นคนเข้มงวดแล้วก็อนุรักษ์นิยมสุดๆค่ะชอบสอนนะคะคำว่าสอนลูกก็คือเหมือนกับบ่นจู้จี้แล้วก็เทศไปอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ชอบสร้างกฎเกณฑ์ขึ้นมาในบ้านนะคะแล้วก็สร้างเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาเพื่อเข้มงวดกับลูกชายอย่างจูจินเฉานะคะเพราะฉะนั้นพระเอกของพวกเราบางครั้งแล้วก็มีความอึดอัดแล้วก็มีความโกรธแหละไม่ชอบไงบ่นเยอะนะคะคุณพ่อแต่ว่าก็ไม่กล้าที่จะพูดไปตรงๆเพราะก็รู้ว่าคุณพ่อนั้นรักนั่นเองค่ะจูจินเฉาพระเอกนั้นเป็นลูกชายที่กตัญญูมากๆนะคะเขารู้ดีว่าสิ่งที่คุณพ่อทำแล้วก็พูดนั้นน่ะโอ้โห คือคำพูดที่พูดออกมานั้นมันดูน่าเกลียดอะคือมันเป็นคำพูดที่แข็งกร้าวแล้วก็คือมันมีความเขาเรียกว่าอะไรอะความเป็นอัตตาก็คือทำแบบที่ฉันพูดเนี่ยถูกต้องที่สุดอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าทางด้านของพระเอกนั้นก็มีความเคารพนะคะในความคิดของพ่อค่ะดังนั้นแล้วนะคะฟังเป็นเรื่องหนึ่งส่วนทำหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะนี่ก็คือพระเอกของพวกเรานะคะเขานั้นก็มักจะฟังด้วยหูข้างหนึ่งค่ะส่วนหูอีกข้างหนึ่งก็ปล่อยนะคะปล่อยเลยไปอย่างเช่นพ่อพูดมา 100% นะคะเขาก็จะปฏิบัติตามที่พ่อต้องการเนี่ยคือจูนแล้วคือทำ 20% แล้วก็ปล่อยอีก 80% นั้นให้มันแบบผ่านไปนะคะแล้วเขารักภรรยามากๆค่ะถึงแม้ว่าเขาจะมีความกตัญญูมากในขณะเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นทางด้านพระเอกนั้นก็ไม่ยอมปล่อยให้กู้โมลี่นะคะนางเอกของพวกเราซึ่งเป็นภรรยาของเขานั้นเกิดความรู้สึกหดหู่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเขาก็เลยไม่ได้แบบมาจำกัดหรือว่ามาพูดจากับภรรยาว่าจะต้องกลัวแล้วก็ต้องเชื่อฟังจูตาลี่ผู้เป็นพ่อของเขาอย่างเดียวนะต้องแบบเชื่ออะไรแบบนี้นะคะซึ่งไม่ได้บอกเมียไว้อย่างนี้เลยค่ะเพราะฉะนั้นให้อิสระนะคะภรรยาเต็มที่ที่จะแบบว่าโอเคพูดแบบเปิดอกเลยอยากพูดอะไรตรงไปตรงมากับพ่อเนี่ยพูดได้เลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะทางด้านของพระเอกนะคะก็รู้ดีว่าถ้าปล่อยให้คุยกันบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่จะทะเลาะกันได้สูงนะคะระหว่างคุณพ่อของเขากับภรรยาของเขาเองค่ะดังนั้นนะคะเขาก็เลยพยายามอย่างเต็มที่ที่จะป้องกันไม่ให้ทั้งคุณพ่อของเขาแล้วก็ภรรยาของเขาเนี่ยได้อยู่กันตามลำพังแบบเผชิญหน้ากันแบบเดี่ยวๆเนี่ยบ่อยนักอะนะคะ <laughs> จับแยกค่ะเพราะฉะนั้นก็จะพาไปทำกิจกรรมโน่นนี่นะคะแยกกันไปกับพ่อนั่นเองนะคะความน่ารักนะคะของคู่สามีภรรยาคู่นี้นะคะอย่างกู้โมลี่เองเนี่ยก็เรียกได้ว่าใช้สมองของเธอเพื่อเอาชนะนะคะคุณพ่อสามีจอมจู้จี้จุกจิกนะคะชอบสั่งชอบจำกัดเสรีภาพนะ <laughs> ก็วิธีการก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณพ่อสามีนะคะจูตาลี่นี่พูดอะไรบางอย่างกับเธอนะคะเธอก็ จะตอบกลับไปด้วยคำไม่เกินแบบประโยค10คำอะไรแบบนี้นะคะซึ่งณจุดนี้ก็เหมือนกับว่ายิ่งพูดน้อยก็จะทำให้จูตาลี่นั้นไม่บังเกิดความโมโหโกธาอะไรขึ้นมาได้ง่ายๆนั่นเองนะคะคือคนหนึ่งพูดเยอะแล้วอ่ะอีกคนหนึ่งก็พูดบ้างแต่พูดนิดเดียวนั่นเองค่ะก็เป็นอะไรที่ฟีลกู๊ดมากๆเลยนะคะทำให้ปัญหาที่ถ้าเกิดอีกนิดเดียวมันก็เป็นปัญหาใหญ่แบบดังลั่นบ้านทะเลาะกันแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าไม่เกิดการทะเลาะกันขึ้นมาเลยนะคะคุณถงเย่านะคะในบทของกู้โมลี่นะคะก็เป็นลูกสะใภ้ในแนวฟีลกู๊ดที่ต้องเข้าไปปรับสมดุลนะคะการดำเนินชีวิตของตนเองซึ่งเป็นเหมือนกับ บุคคลภายนอกมาก่อนแล้วก็แต่งเข้ามาในตระกูลของคนจีนนะคะแล้วก็มาอยู่บ้านของพระเอกอะไรแบบนี้นะคะก็ถือได้ว่า ต้องมีความกล้าหาญในระดับหนึ่งเลยเนาะแบบผู้หญิงที่เข้าไปอยู่ในบ้านของฝ่ายชายที่ยังคงมีญาติผู้ใหญ่อยู่เยอะๆนะคะ <laughs> โอ้ยมันคงน่าจะอึดอัดน่าดูเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ท่านแบบมีความเป็นอัตตาแล้วก็ชอบสั่งเยอะชอบบ่นจู้จี้อะไรเงี้ยชอบคิดว่าโอ้ยคนนี้ก็ลูกสะใภ้ก็เหมือนลูกเรานะคะจัดเต็มค่ะบ่นสุดๆอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> ก็กระไหลอยู่เนาะอ่ะนี่หลังจากการแต่งงานนะคะก็เอาเป็นว่าสรุปว่าถึงแม้ว่าจางซันย่านะคะผู้เป็นคุณแม่สามีคือคุณแม่ของพระเอกเนี่ยจะไม่ชอบนะคะทนนิสัยการใช้เงินของกู้โมลี่ไม่ได้เนี่ยอย่างไรก็ตามค่ะก็ต้องมาปรับจูนกันนะคะซึ่งณจุดนี้ก็กู้โมลี่นะคะนางเอกของพวกเราก็ใช้สมองในการมารับมือกับ คุณพ่อคุณแม่สามีได้ดีทีเดียวเลยนะคะตระกูลจูนะคะตระกูลของสามีนะคะก็ไม่เคยที่จะยอมรับความช่วยเหลือทางด้านการเงินจากตระกูลกู้นะคะจากทางสะใภ้เลยนะคะซึ่งณจุดนี้มันเป็นความหยิ่งๆในศักดิ์ศรีเช่นเดียวกัน <laughs> เดี๋ยวเราจะได้ดูถึงบทต่อไปนะคะก็ ในช่วงต่อๆไปนี้ก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าถ้าพระเอกกับนางเอกนั้นมีลูกด้วยกันขึ้นมานะคะวิถีของการเลี้ยงหลานนะคะของคนจีนในครอบครัวที่อยู่ร่วมกันกับคุณพ่อคุณแม่สามีนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เอาละค่ะ part แรกนะคะเป็นเรื่องราวของความ <laughs> เขาเรียกอะไรความปรับจูนกันนะคะของแม่สามีพ่อสามีแล้วก็ลูกสะใภ้ที่เข้าไปอยู่ในบ้านนั่นแหละค่ะมาถึงเหล่าบรรดาเขยๆกันบ้างนะคะรวมบทบาทของตัวละครเอกผู้ชายนะคะเรื่องนี้จะมีอยู่7คนค่ะเพื่อนๆก็จะมาแสดงนะคะให้เราถึงเห็นว่าโอเคในสังคมเนาะมันก็มีผู้ชายในลักษณะนี้แล้วก็บางคนเป็นคนดีของตระกูล <laughs> แต่ว่าไม่ได้เป็นคนดีของภรรยานะคะบางคนเป็นทั้งคนดีของครอบครัวตระกูลตัวเองแล้วก็เป็นทั้งคนดีของครอบครัวภรรยาแล้วก็ตัวภรรยาเองด้วยนะคะแล้วก็บางคนก็นู่นเลยค่ะนอกบ้านไปเลยไม่รักทั้งครอบครัวตัวเองแล้วก็ไม่รักทั้งภรรยาที่แบบตกแต่งเข้ามาแล้วนะคะมาที่ตัวละครชายตัวแรกพระเอกของพวกเราตัวนี้ต้องดีสุดค่ะจูจินเฉานะคะก็เป็นคนดีของตระกูลกู้ด้วยแล้วก็เป็นคนดีของตระกูลจูด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเขานั้นรักเมียมากนะคะประมาณว่าเขาเนี่ยเห็นกู้โมลี่นะคะภรรยาของเขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเขาที่ขาดไม่ได้เลยละค่ะไม่เพียงแค่ความรู้สึกที่จะต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่ของความเป็นสามีเท่านั้นนะคะแต่ยังรวมไปถึงความรู้สึกต่างๆแล้วก็ความยุติธรรม ในครอบครัวด้วยเพราะว่าภรรยานั้นแต่งเข้ามาที่บ้านเขานะคะดังนั้นแล้วก็ถือได้ว่าเป็นคู่รักที่แบบน่าอิจฉามากๆเลยค่ะแล้วก็ไม่เคยก้าวก่ายแทรกแซงนะคะเรื่องราวของชีวิตส่วนตัวมากเกินไปนะคะก็คู่นี้ให้ความเคารพซึ่งกันและกันนะคะแล้วถ้าภรรยามีปัญหานะคะอย่างกู้โมลี่ถูกไอตัวละครเจียงไห่เถานั้นทรยศนะคะจู้จินเฉานั้นก็สามารถที่จะมาเป็นฮีโร่นะคะของกู้โมลี่ได้ค่ะก็คืนศักดิ์ศรีให้กับภรรยานะคะนอกจากนี้ก็มอบความรักแล้วก็ปกป้องค่ะความปลอดภัยนะคะให้กับภรรยาอย่างเพียงพอเลยนะคะโอ้ยจูจินเฉานั้นเป็นสามีในอุดมคตินะ <laughs> มีความรู้สึกอบอุ่นนะคะของความเป็นสามีเนี่ยแหละค่ะเขาคู่ควรที่จะเป็นผู้ชายอบอุ่นนะคะหวานเคยบอกอุณหภูมิของเขาไปแล้วประมาณ37องศานะคะประมาณอุณหภูมิร่างกายนี่แหละค่ะอยู่แล้วสบายๆนะคะดังนั้นแล้วถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแบบ คนที่ฐานะไม่ดีครอบครัวฐานะไม่ดีแต่ว่ากู้โมลี่นะคะก็เต็มใจที่จะแต่งงานด้วยนะคะเพราะว่าความเป็นจูจินเฉานั่นเองนะคะจูจินเฉาเป็นผู้ชายที่ดีมากๆเรียนก็ดีนะคะมีความสามารถทำงานก็เก่งด้วยนะคะแล้วก็มีความกตัญญูด้วยแล้วก็รักเมียมากนะคะเอาละค่ะหาที่ไหน <laughs> อันนี้พระเอกของเรื่องค่ะก็ต้องมา perfect สุดๆนะคะมาที่ตัวละครตัวที่2นะคะหวังหลินเสี่ยวค่ะหวังหลินเสี่ยวนั้นไม่เพียงแต่เป็นคนกลัวการแต่งงานนะคะกลัวจังเลยกลัวเป็นเจ้าบ่าวที่เปียกฝนค่ะแต่ว่ายังเป็นผู้ที่ชอบใช้ชีวิตแบบฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายแล้วก็เป็นคนที่แบบไม่มีความรับผิดชอบเท่าไหร่นะคะสำหรับคนที่มีความสามารถและหน้าตาดีพอๆกับเขาเนี่ยมันยากที่จะจินตนาการได้ว่ามันจะมีแบบผู้หญิงแบบไหนที่จะทิ้งเขาไปนะคะเพราะว่าหน้าตาดีมากๆแล้วก็มีเงินมีทองใช้แต่ว่าด้วยลักษณะนิสัยของเขานะคะเขาเป็นคนที่กลัวการเริ่มต้นความสัมพันธ์ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะถึงแม้ว่าเขาจะชอบตัวละครสนหลิวหลิวก็ตามแล้วก็โอเคตกลงที่จะเป็นเพื่อนกับสนหลิวหลิวนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเขาก็ยังยึกยักยึกยักมีความลังเลนะคะเอ๊ะจะไปต่อให้มันลึกกว่านี้หรือว่าจะหยุดแค่นี้เอาแค่คำว่าเพื่อนอะไรประมาณนี้นะคะทรงของตัวละครหวังหลิงเฉียวนะคะไม่น่า จะสมหวังในชีวิตนะเพราะคนแบบนี้เหมือนกับคนเหลาะแหละนะคะเหลาะแหละลังเลแล้วก็แบบเป็นคนที่ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอ่ะผู้หญิงเขาก็รออยู่เนาะแต่ว่าก็ไม่อะไรคือปล่อยมือเขาไปเฉยเลยนะคะเหมือนกับไม่มีความรับผิดชอบในความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้หวั่นว่าตัวละครตัวนี้สุดท้ายแล้วน่าจะจบไม่ดีนะคะอ่ะผ่านไปนะคะสำหรับหวังหลิงเซียวค่ะมาถึงตัวละครเจียงไห่เถาบ้างนะคะเป็นคนประเภทที่มีความต้องการแล้วจะต้องทำให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการนะคะเขานั้นนะคะให้สิทธินะคะกับให้ความสำคัญอันดับหนึ่งเนี่ยกับผลประโยชน์ส่วนตัวของเขามาเป็นอันดับแรกเสมอเลยนะคะทีนี้สถานการณ์ทุกอย่างนะคะถ้าเขาสามารถจะใช้ประโยชน์ได้เนี่ยโดยเฉพาะนะคะเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆนะคะเขามักจะในตอนแรกที่เขาสนิทกับกู้โมลี่เนี่ยเขาก็อยากจะได้เงินของครอบครัวตระกูลกู้มานะคะซึ่งณจุดนี้เนี่ยพอเขามองว่าเรื่องเงินเป็นอันดับที่1ดังนั้นมิตรภาพแล้วก็ความสัมพันธ์มันก็เลยไม่ยืนยาวนะคะกู้โมลี่ก็ไม่ใช่ผู้หญิงโง่ไงคะพอรู้ว่าโอ๊ยผู้ชายคนนี้มันเห็นแค่ผลประโยชน์เฉยๆนะคะนางเอกของพวกเราก็มาแล้วค่ะตีตัวออกห่างเลยนะคะก็ไม่ยอมให้คนแบบนี้มาฉกฉวยประโยชน์นะคะไปจากเธอนั่นเองค่ะมาถึงตัวละครตัวที่4นะคะหวงเฉียนหนิวค่ะเป็นบุคคลที่เป็นผู้ชายที่มีบุคลิกดีนะคะมี EQ สูงแล้วก็ทนต่อแรงกดดันได้ดีมากค่ะเขานั้นนะคะรู้จักวิธีการสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองปลอบใจตนเองแล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะในการที่จะ สมมุติอกหักเขาก็จะค่อยๆค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆเดินต่อแตะต่อแตะ ตัวละครตัวนี้ดูท่าทรงดีค่ะ <laughs> เขานั้นนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังกับชีวิตนะคะแล้วก็พยายามทำในสิ่งที่เขาคิดว่ามันถูกต้องนั่นเองค่ะแล้วเขาก็ไม่มีเงื่อนไขนะคะกับสิ่งที่เขาตัดสินใจที่จะทำไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อมาพูดถึงเรื่องราวของความรักค่ะเขานั้นก็ ตั้งไว้นะคะว่าผู้หญิงในอนาคตของเขานั้นน่ะจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ซึ่งถือได้ว่านะคะเป็นแพลนของว่าที่เจ้าสาวของเขานั้นตั้งสเปคไว้สูงค่ะ <laughs> ดังนั้นแล้วนะคะเขาก็เลยจำเป็นต้องทำงานหนักนิดนึงนะคะเพราะว่านอกจากจะต้องค้นหาผู้หญิงตามสเปคสูงๆที่เขาตั้งไว้ให้เจอแล้วเนี่ยจะทำยังไงนะคะจะจีบยังไงให้ผู้หญิงคนนั้นมาเป็นแฟนตนเองนะคะซึ่งณจุดนี้คู่ของเขาหวานว่าก็ลงเอยที่เสินลิ่วลิ่วนั่นแหละค่ะเพราะว่าเสินลิ่วลิ่วนั้นนะคะถึงแม้ว่าในตอนแรกเหมือนจะเอ็นเอียงไปรักหวังหลินเฉียวแต่หวานบอกแล้วหวังหลินเฉียวเป็นผู้ชายที่แบบสุรุ่ยสุร่ายแล้วก็แบบลังเลอ่ะไม่มีความแน่นอนนะคะแล้วก็ไม่มีความรับผิดชอบด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเสินลิ่วลิ่วจ๋ามามองหวงเฉียนหนิวเนี่ยนะคะเป็นผู้ชายที่ดีกว่าหวังหลิงเซียวเยอะแยะเลยหวานว่าลงเอยกันได้แน่ๆเลยนะคะมาที่ผู้ชายคนที่5ค่ะโจอี้นะคะโจอี้นั้นเป็นทายาทรุ่นที่2ของตระกูลโจที่ร่ำรวยค่ะซึ่งเส้นทางของเขานั้นนะคะในการที่จะมีแฟนมีคู่ชีวิตสักคนหนึ่งมันก็ไม่ง่ายเนาะ <laughs> มันก็ไม่ง่ายไงเพราะว่าเกิดมาในตระกูลที่เพียบพร้อมไปซะทุกอย่างแล้วก็กฎเกณฑ์เยอะเช่นเดียวกันนะคะซึ่งณจุดนี้นะคะความรักของเขาเนี่ยเขารักให้กับลูกพี่ลูกน้องของเขาอะค่ะที่แต่งงานไปแล้วเพื่อนๆค่ะณจุดนี้ก็ทำให้เขาต้องทำใจไปเนาะเพราะว่าเขาอะเป็นคนที่ขาดความอบอุ่นทางครอบครัวมาตั้งแต่เด็กนะคะแล้วก็มักจะใช้ชีวิตคุกคีอยู่กับลูกพี่ลูกน้องผู้หญิงนั่นแหละแต่อย่างไรก็ตามค่ะการที่เขาใช้ชีวิตแบบโดดเดี่ยวก็เพราะว่าครอบครัวรวยไงพ่อแม่ก็ยุ่งอยู่กับการหาเงินนะคะขาดมิตรภาพค่ะเขาก็เลยมองหาสิ่งที่เขาขาดไปนะคะซึ่งในตอนแรกนะคะคือเขามีความรู้สึกแบบ อยากได้ภรรยาแบบกู้โมลี่เนี่ยแหละค่ะแต่ว่ากู้โมลี่นั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องนะคะเพื่อนๆก็เลยอ่ะมันแต่งกันไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ากู้โมลี่ไปมีความรักแล้วก็เป็นแฟนกับทางด้านพระเอกไปนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยมันเป็นแบบว่าที่ภรรยาในอุดมคติของโจอี้นั่นเองเอาง่ายๆค่ะก็ต้องหากันต่อไปไม่รู้จะมีคู่หรือเปล่า <laughs> สำหรับโจอี้นะคะยังไม่เห็นทรงของตัวละครผู้หญิงคนไหนที่จะมาคู่กับโจอี้นะคะมาถึงนะคะตัวละครตัวที่6ค่ะจูต้าลี่นะคะคุณพ่อของพระเอกนั่นเองค่ะมีความรู้สึกของความเป็นคุณพ่ออย่างโคตรจะจริงจังเลยนะคะบอกเลยคือเขานั้นเป็นจีนโบราณเลยค่ะเพื่อนๆจีนแบบความคิดโบราณนะคะทำงานให้กับหน่วยงานของรัฐนะคะแล้วก็คือเรียกได้ว่า บ่นเก่งจู้จิกจู้จี้จุกจิกนะคะแล้วก็อยากให้ลูกอยู่ในกรอบไงเพราะว่าเขานั้นทำงานเป็นแบบข้าราชการอะไรแบบนี้นะคะเขานั้นค่ะกล้าที่จะพูดจาจัดการภรรยาของเขาเนาะเพราะว่าลักษณะของครอบครัวแบบจีนอนุรักษ์นิยมอะค่ะเพราะฉะนั้นผู้ชายเป็นใหญ่ก็จะต้องอยู่เหนือภรรยาของเขานะคะเขาชอบแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำในครอบครัวความเป็นลูกผู้ชายนะคะเพราะฉะนั้นแล้วตัวละครตัวนี้ชอบออกคำสั่งค่ะก็เหมือนกับที่หวานวิเคราะห์เรื่องราวของพ่อสามีกับลูกสะใภ้ไปแล้วนั่นแหละนะคะมาที่ตัวละครผู้ชายตัวสุดท้ายบ้างค่ะกู้เต๋อเหมานะคะเป็น <laughs> กู้เต๋อเหมาคุณพ่อของนางเอกของพวกเราค่ะเรียกได้ว่าเขานั้นเป็นทาสภรรยาแล้วก็เป็นทาสของลูกสาวเลยนะคะเพราะว่าเขารักผู้หญิงสองคนนี้มากที่สุดในชีวิตของเขาเลยนะคะเขาดูแลอู้อี้หลานนะคะผู้เป็นภรรยาของเขาเนี่ยเป็นอย่างดีค่ะสุดๆเลยนะคะซึ่งณจุดนี้เขาเชื่อฟังภรรยามากๆแล้วก็ใจอ่อนกับลูกสาวสุดๆค่ะเรียกได้ว่านะคะเขาเป็นผู้ชายที่อ่อนโยนมากกว่าจูตาลี่ซึ่งเป็นคุณพ่อของพระเอกเนี่ยโอ้อย่างน้อยน่าจะ5เท่าได้เลยนะคะประมาณนั้น <laughs> เขานั้นรักครอบครัวมากๆแล้วก็ยังสามารถทำเงินนะคะได้ให้กับครอบครัวให้กับลูกกับภรรยาได้เยอะมากๆค่ะซึ่งณจุดนี้จูตาลี่พ่ายแพ้นะคะเพราะว่าจูตาลี่นั้นหาเงินได้น้อยไงเป็นข้าราชการนะคะแล้วก็บ่นเก่ง <laughs> บ่นเก่งแล้วก็ชอบข่มลูกกับภรรยาด้วยนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นนะคะตัวละครทั้ง7คนนะคะที่เป็นตัวละครหลักๆอยู่ในเรื่องนี้นะคะก็ถ้าเพื่อนๆมีเวลานะคะอย่าลืมเจียดเวลาไปดูหวานว่าทุกคนจะต้องชอบค่ะมันเป็นแนวแบบแนวครอบครัวนะคะ feel good นะคะก็ชื่อเรื่องก็เนี่ยแหละตรงกับคอนเซปต์ของเรื่องเลยค่ะวันธรรมดาที่มีเธอนะคะก็อยากจะเติมให้ว่าวันธรรมดาที่มีเธอก็มีความสุขค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของ episode นี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ